หนึ่งสิ่งที่ผู้นำจำเป็นต้องรู้และควรศึกษาเอาไว้คือ อะไรเป็นจุดเปราะบาง อะไรเป็นสิ่งที่พึงระวัง และอะไรคือสิ่งที่พึงมีพึงเป็น ภาวะของการเป็นผู้นำนั้นจะมีอยู่สามช่วงด้วยกันคือ ช่วงเริ่ม ช่วงรุ่ง และช่วงร่วง แล้วแต่ว่าช่วงไหนจะรวดเร็วหรือยาวนานกว่ากัน ผู้นำบางคนเตรียมตัวมาดี ทำให้ระยะเริ่มแรกเป็นไปได้ด้วยดี แต่ไม่สามารถรักษาความเจริญรุ่งเรืองเอาไว้ได้ นั่นเพราะมีจุดบกพร่อง มีจุดเปราะบาง จึงทำให้ร่วงโรย เป็นประเภทรวยไม่ทนแต่จนถาวร คือ ระยะเริ่มดีมาก แต่ขาดการบริหารที่ชัดเจนและระมัดระวัง ครั้นพอถึงช่วงเวลาที่ร่วงโรยก็จะกลายเป็นจนถาวร แล้วก็ไม่สามารถกลับฟื้นคืนมาได้ นี่คือสิ่งที่ต้องพึงระลึกเอาไว้เสมอ การจะบ่มเพาะภาวะการเป็นผู้นำนั้น ต้องเริ่มจากคุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อน อย่างน้อยก็สี่ประการคือ วิริยะ ขันติ สัจจะ และอธิษฐาน วิริยะคือความเพียร ขันติคือความอดทน ไม่หวั่นไหว สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือการตั้งใจมั่น ผู้นำคนใดที่ปราศจากองค์ธรรมสี่ประการนี้ ถือว่าเป็นผู้นำที่ไส้ใจล้มเหลว ผู้ที่รักษาศีลแต่ไม่รู้จักคำว่าหิริ ที่แปลว่าละอายต่อความชั่ว และโอตตัปปะ คือความกลัวผลของบาป ที่ถือเป็นไส้ของศีล ศีลก็จะดำรงอยู่ไม่ได้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้จักคำว่าอัปปมาทธรรม ผู้นั้นจะไม่สามารถรักษาธรรมะได้ ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติให้ถึงพระนิพพาน แต่ไม่รู้จักคำว่าไตรลักษณ์ พระนิพพานก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ข้อนี้ฉันใด บุคคลใดที่จะเข้าสู่ภาวะผู้นำ ก็จำเป็นต้องมีคุณธรรมสี่ประการฉันนั้น เมื่อมีคุณธรรมทั้งสี่ประการแล้ว ก็จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ฟังมากๆ สอง คิดใคร่ครวญมากๆ สาม ปากช้าๆ สี่ กล้าอย่างสมเหตุสมผล ห้า หาคนร่วมงานที่ดี หก มีที่ปรึกษารอบด้าน เจ็ด มีพ่อบ้านแม่บ้านที่จิตใจกว้างขวาง แปด รู้จักปล่อยวางในบางกรณี การฟังมากๆคือการรู้จักเปิดใจฟัง คิดใคร่ครวญมากๆคือการคิดโดยรอบคอบ รอบด้านและรอบจัด ปากช้าๆคือคิดได้เท่าไหร่ก็ให้กรองออกมา เพราะคำพูดแต่ละคำนั้นสำคัญ ถ้าออกจากปากแล้วเกิดเป็นพิษจะแก้ไขได้ยาก กล้าอย่างสมเหตุสมผล อย่ากล้าแบบบ้าบิ่น ต้องมีเหตุมีผลเสมอ หาคนร่วมงานที่ดี ต้องเอาศีลวัดคนคนนั้นก่อน เสร็จแล้วค่อยเอาความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ เข้าไปเป็นองค์ประกอบ การดูคนต้องดูให้ครบทั้งเจ็ดประการคือ หนึ่ง ขยันไหม สอง มีสติไหม สาม สะอาดไหม สี่ เขาใคร่ครวญถี่ถ้วนไหม ห้า เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนไหม หก เขาครองชีวิตโดยธรรม และมีคุณธรรมหรือเปล่า เจ็ด เขาเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตหรือเปล่า เจ็ดประการนี้มีความสำคัญนัก มีที่ปรึกษารอบด้าน ผู้นำที่ดีต้องมี เพราะจะช่วยเป็นหัวคิดในหลายๆเรื่องและในหลายๆกรณี มีพ่อบ้านแม่บ้านที่ใจกว้างขวาง คือยอมเสียสละ เหมือนดังนางมัทรีเสียสละให้พระเวสสันดรได้สร้างบารมี รู้จักปล่อยวางในบางกรณี เพราะผู้นำที่ดีจะเก็บเอาทุกเรื่องไปรกสมองไม่ได้ จะกลายเป็นที่เก็บขยะอันเป็นพิษเป็นภัย ทำไมผู้นำบางคนเริ่มต้นได้ดีแต่ไม่ยาวไกล นั่นเพราะมีจุดเปราะบางของผู้นำคือ หนึ่ง ไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นี่เรียกว่าผู้นำที่หลงตัว สอง ยืนยันแต่ความคิดเห็นของตน ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ความคิดฉันถูกต้องแล้ว สาม ไม่อดทนต่อคำวิจารณ์ ใครทักท้วงก็โกรธเคือง สี่ เดือดดาลเมื่อมีผู้ทักท้วง จนเห็นผู้ทักท้วงกลายเป็นศัตรู ห้า ชอบลวงลูกงานผู้อื่น เพราะคิดแต่ว่าตนนั้นเก่ง คิดว่าคนอื่นไม่มีความสามารถ ไม่หัดวางมือวางใจด้วยการวางงาน หก ใช้คำหยาบคำโต ดุด่าว่ากล่าวโดยใช้คำหยาบหรือข่มขู่ผู้อื่น เจ็ด อวดโก้ด้วยวัตถุเครื่องบริโภค แสดงฐานะผู้นำว่าตนนั้นร่ำรวย แปด อยู่ในโลกของความหลอกลวง คิดว่าลาภยศสรรเสริญเป็นสิ่งถาวร ผู้นำที่มีลักษณะดังกล่าวมานี้ จะพบกับจุดเปราะบางอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่ผู้นำทั้งหลายต้องศึกษาและระมัดระวัง ผู้นำที่อยู่ในช่วงกำลังเจริญรุ่งเรือง เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุข ต้องระวังดังต่อไปนี้คือ ระวังผู้ช่วยจะกลายเป็นสุนัขเลียเท้า ประจบสอพลอ สิ่งที่ผู้นำพึงสังวรก็คือคนเหล่านั้นมีคุณสมบัติจริงๆหรือเปล่า อาจเป็นแค่พฤติกรรมที่แสดงออกต่อหน้าเรา แต่ลับหลังเราทำตัวใหญ่โต ประเภทตัวเท่าเสาเงาเท่ากระท่อม ผู้นำต้องระวังตรงนี้ เพราะจะกลายเป็นสร้างความเดือดร้อนสารพัดสารเพไปหมด ระวังคนข้างเคียงกลายเป็นหอกข้างแคร่ เอาความลับของผู้นำ เอาความดีความชอบ ขโมยเอาแผนพัฒนาหรือความล้มเหลวของเราไปโยนให้ศัตรู ระวังเพื่อนใกล้ชิดกลายเป็นปัจจามิตรใกล้ตัว คือกลัวทัดหน้าเทียมตาเมื่อเห็นผู้นิยมชมชื่นในตัวเรา ระวังคนใกล้ชิดกลายเป็นอสรพิษที่ฉกกัด ผู้นำบางคนไว้วางใจคนเกินไป เลี้ยงเอาไว้จนที่สุดก็กลายเป็นชาวนากับงูเห่า ระวังขนตากลายเป็นศาสตรา ที่ว่าจะอาสาเป็นหูเป็นตาแทนเรา บางทีขนตาที่หักหักอาจกลายเป็นขนตาแหลมคมที่ทิ่มแทงตาเราทุกวันก็ได้ ระวังหัวคิด ทำทุกอย่างด้วยความโลภจะกลายเป็นหัวคด คือเมื่อผู้นำใดๆเสวยอำนาจแล้ว ปล่อยให้จิตบ่มเพาะความโลภจนกลายเป็นทุจริต นี่คือหายนะของผู้นำ ได้คืบเอาศอก ได้ศอกเอาวา ระวังเมียที่แสนดีจะกลายเป็นแมวแสนดื้อ ผู้นำผู้ชายบางคนหลงละเลงไปกับเพื่อนฝูง ลาภยศสรรเสริญ หรือกับผู้หญิงข้างนอก จนทำให้เมียที่แสนดีชอกช้ำ จนกลายเป็นแมวที่แสนดื้อ ข้อเตือนใจเหล่านี้ต้องพึงระลึกและตรึกตรองอยู่เสมอ ว่าข้อไหนกันแน่ที่ทำให้ผู้นำทั้งหลายประสบกับความย่อยยับ คุณสมบัติของผู้นำที่ถาวรคือ หนึ่ง สิ้นกิเลส เช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อต้องทำงานให้กับโลก พระพุทธเจ้าไม่สนใจต่อเครื่องเซ่นบวงสรวง หรือแม้แต่ความเป็นจักรพรรดิใดๆเลย ใครประสงค์อยากเป็นผู้นำต้องตัดเสียให้หมด สอง เกศแหลม ต้องหาวิชาเพื่อทำให้ฉลาดและรอบรู้ ต้องมีปัญญาที่เฉลียวฉลาดและรอบคอบ ต้องมีปฏิภาณเอาตัวรอดปลอดภัย ต้องมีประสบการณ์ผ่านงานเล็กใหญ่ยากง่ายมามากมาย สาม ตาดู ผู้นำต้องดูแลบริวารและการงานของตัวเองอยู่เสมออย่าให้คลาดสายตา สี่ หูญาณ คือมีวิจารณญาณ ฟังอะไรแล้วรู้จักใคร่ครวญ ไม่หูเบาและอย่ามีอคติ ห้า นั่งนาน จงมีความยินดีในงานของตนจนกว่าจะมีคนยกย่อง ไม่ใช่ตนต้องวิ่งโยกย้าย หก ไม่ขานตอบ ต่อให้ใครพูดอะไรทั้งดีหรือไม่ดี ในบางกรณีไม่พูดได้ดีที่สุด เจ็ด ยิ้มปลอบประโลมใจ ใครเป็นสุขก็ดีใจด้วย ใครทุกข์ก็ยิ้มปลอบใจ ไม่ใช่เป็นผู้นำที่คนเขาไม่เคยเจอหน้า แปด ตัดสินด้วยความยุติธรรม เมื่อเกิดปัญหาต้องตัดสินด้วยความยุติธรรม โดยใช้กฎกรรมแล้วจึงตามด้วยกฎเกณฑ์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ผู้ใดฟังแล้วรู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด แสดงว่ายังรักษาได้ แต่อย่าให้เจ็บแค้น เพราะจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย